พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับบริษัท แปดสิบแปด ไทยแลนด์จำกัดมหาชนค่ะ ด้วยราคาเปิดตลาด สิบสอง บาท และตอนนี้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในตอนนี้เรียนเชิญผู้บริหารของ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงจริงๆ นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลย ถ้าทุกคนได้อยู่ร่วมในงานกับเราเข้าใจมากค่ะ เรารู้สึกดีใจ หวังว่าเราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้ตลาดหุ้นกลับมาคึกคักอีกครั้งน้องใหม่ทุกคนที่เข้ามาเทรดเราก็มีความหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่เราประสบความสำเร็จวันนี้ ก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆดีใจด้วยความเคารพเลยที่มองเห็นในศักยภาพของบริษัทเราวันนี้เราทุกคนภูมิใจกับตัวเลขที่เราเห็นแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าบริษัทเราจะสามารถเติบโตต่อไปได้อย่างต่อเนื่องขอแนะนำบริษัท แปดสิบแปด ไทยแลนด์จำกัดมหาชนเล็กๆ น้อยๆ บริษัทเราค่ะมีแบรนด์ สาม แบรนด์ คือแบรนด์ไลโอที่ทำเกี่ยวกับเส้นผม มีแบรนด์โฮทำเรื่องสกินแคร์ แบรนด์เวอร์ แปดสิบแปด ทำเรื่องเครื่องสำอางเรามีความพยายามตั้งใจมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้วกว่าจะมาถึงวันนี้ วันนี้พวกเราขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจเรา แล้วเราก็หวังว่าเราจะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ต่อไปให้กับสังคม คิดว่าปัจจัยพื้นฐานเลยคือบริษัทเราเป็นสินค้าที่ท่านเห็นได้อยู่แล้วในท้องตลาดเป็นสินค้าที่เข้าใจง่ายมันอยู่กับเรามาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว เห็นพัฒนาการในการเติบโตของเรา เราก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง มีผลิตภัณฑ์ที่ดีออกสู่ตลาดสม่ำเสมอ เราก็มีจุดแข็งทางด้านการเงิน เรามีตัวเลขที่ดี ตัวเลขที่มั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตัวนั้นเป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้นักลงทุนกล้าที่จะเข้ามาร่วมเดินทางกับเราในวันนี้
เงินระดมทุนที่เราได้มาหลักๆแล้วคงจะเอาไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อต่อยอดการเติบโตของยอดขายและทำรายให้เติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตขอให้นักลงทุนเชื่อมั่นว่าเราจะปฏิบัติงานอย่างดีเราเป้าหมายที่จะ maintain การเติบโตของรายได้ให้ใกล้เคียงระดับเดิมรวมถึงกำไรด้วยด้วยเหมือนกันเราก็เป้าหมายเราก็คือให้มีเติบโตทุกปีเติบโตรายได้ที่ผ่านมาก็ปีละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เราคาดว่าปีนี้ก็ตั้งเป้าไประดับเดิมถ้าเรามองว่าถ้าเราเติบโตอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะอีกประมาณสักสองถึงสามปีไม่เกิน
ภาวะการแข่งขันแน่นอนเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่ทุกคนก็เห็นว่าคู่แข่งเยอะมาก หรือว่าที่ทุกคนก็เรียกกันว่า Red Ocean คู่แข่งเยอะแยะไปหมดเลย แต่สิ่งที่เรามั่นใจ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา เราเชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นในความแตกต่าง และส่วนที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของเราตอบโจทย์ผู้บริโภค ดังนั้นเนี่ยเราต้องการสร้างความมั่นใจตรงนี้ให้กับผู้บริโภคว่าไม่ว่าสินค้าใหม่ๆอะไรที่เราออกมาจะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการอย่างแท้จริงต่อให้มีการแข่งขันสูง เราก็เชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้เพราะว่าตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆในการใช้งาน
เรามองเป็นสองส่วนละกันคือส่วนหนึ่งคือว่าบริษัทเนี่ยมีก่อนที่เข้าระดมจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เขามีศักยภาพในแง่ของ cash flow ที่ดีอยู่แล้วเขามีการปันผลอย่างต่อเนื่องส่วนที่สองเนี่ยการที่บริษัทเนี่ยสามารถระดมทุนได้และสามารถขยายกิจการได้ตามแผนที่วางไว้ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะทั้ง growth stock แล้วก็จ่าย dividend ได้สม่ำเสมอด้วย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอฝากนักลงทุน สาม ข้ออยากจะให้มั่นใจในบริษัทของเรา หนึ่ง เรามีตัวเลขทางการเงินที่แข็งแรงเราเติบโตอย่างต่อเนื่องในอดีตมาจนถึงปัจจุบันอย่างที่เมื่อกี้ทาง ซี เอฟ โอ ได้เรียนเราเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นเวลาต่อเนื่อง บริษัทเราไม่มีหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินเราแข็งแรงส่วนที่สองผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาเราไม่ได้ออกจำนวนทีละเยอะๆแต่ว่าทุกตัวที่เราออกมาเราตั้งใจจริงๆใช้เวลากับมันเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าสินค้าตัวถัดๆไปที่เราจะออกเราจะใช้แนวคิดเดียวกันแล้วก็หวังว่าสินค้าใหม่ๆที่จะออกมาก็จะสร้าง New S Curve ให้กับผู้ถือหุ้นให้กับนักลงทุนเรายืนยันว่าเราจะรักษาการทำงานแบบนี้ส่วนที่สามเราอยู่ในอุตสาหกรรมอยู่ใน industry ที่ยังคงเติบโตต่อไปแล้วก็สินค้าของเราเป็นสินค้าที่ต้องใช้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกการซื้อซ้ำด้วยคุณภาพของสินค้าเราเพราะฉะนั้นเรามองว่าอุตสาหกรรมนี้ยังโตต่อไปได้นี่เป็นสามส่วนหลักๆที่เรามั่นใจว่าเรายังจะคงโตต่อไปได้อย่างที่เราโตมาในอดีตก็ขอให้นักลงทุนมั่นใจว่าเราจะทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปขอบคุณค่ะ
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ